สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือ2นะคะ อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร วันนี้มีตัวรถใช้หน้าใช้งานนะคะมาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่อยู่ตรงหน้านี้ เป็นตัว Toyota Vigo นะคะ คันนี้เป็น Smart Cab ปี 2012 สีน้ำตาลนะคะ คันนี้ราคาขาย 379,000 บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ 100,000 กับอีก 9,000 เท่านั้น รถปี 2012 ไมล์ 109,000 บอกเลยไมล์น้อยมากๆนะ ลูกค้าที่ตามหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ต่อยอดธุรกิจทำมาหากิน คันนี้แนะนำเลยนะคะ คันนี้แนะนำเลย แต่งองค์ทรงเครื่องจัดส่งมาให้เรียบร้อยจากเจ้าของเดิม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.5 ตัว E นะคะเป็นตัว E คันนี้เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัวหลอดไฟมาให้แล้วเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลน พร้อมกับติดตัวไฟ daytime แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ ชุดโคมเดิมๆใสๆแบบนี้สวยๆเลยนะสำหรับตัวกระจก นะคะ สวยๆเลย ใสวิบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะกระจังหน้าโครเมียม พร้อมกับตัวนี่อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ หรือเป็นตัวจมูกของเขานะที่เรียกกันนะคะ อ่ะคันนี้เลขทะเบียน 4067 นะคะทอพุทธเท่าต่อเต่า 4067 ว่างอยู่ยังไม่ติดจอง ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมากมาให้ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยลิ้นพันนะ พร้อมกับตัวช่องลมสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะตัดกับสีน้ำตาลสวยๆเลย ในส่วนของตัวล้อค่ะ คันนี้ได้เป็นล้อขอบ 16 นะคะ แม็กขอบ 16 ยาง Bridgestone ตัวยางนะคะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นรหัสยาง 265/70 R 16 ในส่วนของตัวดอกยางนะคะ คันนี้รู้สึกว่าสัปดาห์ยางคันนี้จะเป็น ปีที่ 19 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นสัปดาห์ที่ 27 ปี 19 ตัวยางอะค่ะเดี๋ยวมีการตรวจสอบสภาพให้ก่อนนะตรวจสอบสภาพให้ถ้าไม่ได้เสื่อมนะคะ ก็จะไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้าดูดอกยางใกล้ๆ ดอกยางถือว่ายังลึกนะคะ ยังลึกอยู่เลย ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ มีการพ่นสีมาให้เพื่อความสวยงามนะ แต่ว่าช่วงล่างไม่ได้มีสนิมนะคะลูกค้า แต่งแต้มมาให้เพื่อความสวยงามเท่านั้นเอง อันนี้เป็นในส่วนของตัวราวบันไดนะคะราวบันได ถัดขึ้นมานะคะ เป็นกระจกมองข้างครอบโครเมียมพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดมาตรงข้างกระจกแบบนี้ให้ ในส่วนของตัวกระจกค่ะ กระจกเนี่ยจะเป็น part เดิมๆมาจากโรงงานนะคะ กระจกยังเป็น part เดิมๆจากโรงงานอยู่ มือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอัน เดี๋ยวดูภายใน ภายในนะคะ คันนี้จะเป็นสีคุมโทนสีเบจเลยนะ คุมโทนสีเบจ นี่ แล้วก็ตัวเบาะค่ะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีเบจปรับเลื่อนเองหมุนๆแบบนี้ ระบบปรับกระจกเนี่ยจะอยู่ด้านนี้เลย นะคะ อยู่ด้านนี้เลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นสีเงินสีเทานะ พวงมาลัยแบบ4ก้าน บริเวณคอนโซลนะคะสีเทา คันนี้เขาเปลี่ยนหน้าจอมาให้เป็นจอ Android จากเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ ตัวขอบเป็นสีเมทัลลิก ตัวแอร์ค่ะนะคะ ตัวแอร์เป็นอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับ พร้อมกับตัวเกียร์ที่เป็น manual นะคะ แบบถุง นี่ภายในเขาก็จะเป็นแบบนี้ ถือว่าเป็นรถกระบะที่ผ่อนสบายมากๆเลยนะ คันนี้ผ่อนอยู่ราวๆ 7,000 นะคะ 7,000 กว่าเท่านั้นได้รถแบบเอาไปต่อยอดธุรกิจได้เลย อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นแคปนะ แคปเขาเป็นแคปแบบเปิดได้ นี่แบบนี้เลยนะ รายละเอียดมาเดิมๆค่ะ สีเบจเพิ่มความสว่างให้ตัวรถเพิ่มขึ้นนะคะ ด้านหลัง แม็กไลเนอร์มีมาให้พร้อมนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะ อยู่ในสภาพที่โอเคเลย ไม่ได้ มีรอยมากมายจนน่าเกลียดนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะ อันนี้ไฟท้าย ตัวตาสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะวีโก้อยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหาย แล้วก็ตรงนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมกับตัวมือเปิดที่เป็นโครเมียมทั้งอัน ตัวกันชนท้ายนะคะ ก็เป็นสีดำครอบด้วยโครเมียมข้างล่างแบบนี้ สวยๆนะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็วีโก้หน้าแชมป์เนี่ยลูกค้าหลายคนก็กำลังตามหาอยู่นะคะ เพราะว่าเหมาะมากที่จะเอาไปเป็นรถเอาไว้ใช้งานต่อยอดธุรกิจนะคะ หรือจะเอาไว้ใช้ในครอบครัวเนี่ยก็โอเคเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะดีๆ สักหนึ่งคันไว้ใช้นะคะ หนูเล็กแนะนำเลยคันนี้ว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะคะ สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็นตัว 2.5 ตัว E ปี 2012 สีน้ำตาล ราคาขาย 379,000 ผ่อนคันนี้ประมาณ 7,000 กว่าบาท นะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กับอีก 9,000 เท่านั้น สนใจโทรหาหนูเล็กค่ะ 0933892888 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องตัวรถการจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ลูกค้านะคะไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดอะไร 76 จังหวัดค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่เลย ไม่พอมีบริการรถสไลด์จะส่งรถให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วย ลูกค้าท่านใดอยากได้คันนี้จองเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปนี้ของเล็ก รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ หนูเล็กมีรถเข้าใหม่รถในสต็อก มาแนะนำให้ชมกันทุกวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ